สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเชฟดาวนะคะ วันนี้จะมาพาทำเมนูผักชุบแป้งทอดค่ะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมได้เลยนะคะ
ขั้นตอนแรกนำผักที่จะมาทำเป็นผักชุบแป้งทอดไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป ขั้นตอนที่ 2 ตั้งน้ำให้เดือดและใส่ผักลงไป เพื่อให้ทานง่ายขึ้น ระหว่างรอผักสุกก็มาตั้งน้ำมัน และแป้งที่จะมาชุบผักของเรากันค่ะ ปริมาณแป้งและน้ำขึ้นอยู่กับผักที่เราจะมาชุบกันนะคะ พอเราผสมแป้งได้ตามที่ต้องการแล้วก็นำผักที่ต้มมาชุบแป้งกันค่ะ จากนั้นก็นำผักที่ชุบแป้งมาทอดจนกว่าจะเป็นสีเหลืองทองน่ารับประทานกันค่ะ พอทอดได้เป็นสีเหลืองทองแล้วก็นำมาซับน้ำมันและจัดจานกันค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนูผักชุบแป้งทอดของเรา ถ้าใครมีน้ำจิ้มไก่หรือซอสมะเขือเทศก็สามารถเอามาทานร่วมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย